สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำเตาปิ้งย่างไร้ควันนะครับใช้ถ่านนะขนาด100 ลิตรนะครับนี่นะครับเหมาะสำหรับไว้ท้ายรถนะ เพราะเดี๋ยวนี้นะครับการขายของเนี่ย จะปิ้ง ตูดเป็ดอย่างเงี้ยที่มี มันเยอะๆเนี่ย ไปปิ้งแบบ โอเพนหมายความว่าเตาผ่าเนี่ยจะมีปัญหานะเทศกิจเขาจะเล่นงานเลยนะครับเพราะว่าควันเนี่ยจะไปรบกวนคนข้างเคียงนะมันไปไกลนะควันแล้วคนปิ้งเนี่ยนะครับอันตรายครับเพราะสูดดมควันตัวนั้นน่ะเข้าไปในปอดนะฮะสามารถเป็นมะเร็งได้เพราะฉะนั้นเราใช้เตาตัวนี้เป็นการแก้ปัญหานะครับถ่านจะอยู่ด้านข้างนะด้านข้างนะครับด้านในจะมีที่ปิ้ง2ชั้นตัวนี้จะไม่มีควันนะแล้วก็ประหยัดแก๊สได้ด้วยนะน่าใช้จริงๆแล้วก็ปิ้งได้จำนวนมากนะครับก็ชมคลิปดูก่อนนะครับสนใจก็โทรทาง Facebook ทาง LINE ทาง YouTube ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์นี้ก็ได้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเชิญชมคลิปครับ สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับทีนี้เราก็จะมา แนะนำเลยนะครับสำหรับ เตาทำ เตาปิ้งย่างไร้ควันใช้ถ่านนะครับ ปิ้งย่างไร้ควันใช้ถ่านนะครับ สองรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ว่า ขายดีที่สุดนะครับคือรุ่น100 ลิตรกับ200 ลิตรแต่นี้เรามาคุยกัน100 ลิตรนะครับ100 ลิตรเนี่ยมองภายนอกนะครับ สามารถยืนนะต่อขาได้นะครับหรือถ้าเกิดเราจะเคลื่อนย้ายนะครับเราก็เอาขาพับไว้ข้างในนี้ได้นะครับนะพับเก็บนี้เลยนะครับแล้วก็ปิดลงไปนะครับก็เคลื่อนย้ายได้เรียบร้อยนะครับ นี่เรามาดูรายละเอียดนะครับ สำหรับเตารุ่นนี้นะครับ ถังทำจาก ถังน้ำหวานนะครับสังเกตนะครับจะสะอาดนะครับถังน้ำหวานจะสะอาดนะครับ ถังสะอาดนะครับด้านใน จะมีตะแกรงปิ้ง2ชั้นนะครับ มี2ชั้น ชั้นบนและชั้นล่างนะครับชั้นล่างก็กว้างขึ้นมานิดนึงชั้นบนก็เล็กขึ้นหน่อยเพื่อว่าเวลาปิดฝาลงมาเนี่ยจะได้ไม่ติดนะ ตัวนี้ใช้ระบบว่าใช้ถ่านไว้ข้างๆสองข้างนะครับเราจะมีที่ใส่ถ่าน ทำจากเหล็กหนาเลยนะครับสองข้าง นะซ้ายขวานะครับซ้ายขวาถ่านไว้ตรงนี้สองข้างนะครับเวลาวางอาหารเพื่อจะปิ้งวางไว้ตรงกลางนะครับนี่นะครับวางไว้เต็มเลยครับแล้วเราก็ ปิดนะ เราจะมีช่องมองด้วยนะครับมีช่องมองด้านบนด้วยอันนี้เวลาปิดลงไปเนี่ยมันไม่ต้องพลิกไม่ต้องกลับอะไรอาหารทั้งนั้นนะครับคือเขาจะอบแล้วสุกเสมอกันเหลืองเท่ากันแล้วที่สำคัญคือจะไม่มีควันนะครับเพราะเหตุที่ไม่มีควันก็คือว่าเราปิ้งตรงนี้นะครับมันลงไปไม่โดนถ่านนะครับเพราะถ่านเขาอยู่ด้านข้างแต่ที่ปิ้งเราปิ้งตรงกลางนะมันก็ยงลงไปด้านล่างนะครับซึ่งด้านล่างเราเนี่ยครับก็จะมีตัวรองน้ำนะครับน้ำมันจะลงตรงนี้นะครับคุณลูกค้าก็หากระป๋องอะไรก็ได้ครับมาแขวนตรงนี้เพื่อรองน้ำมันนะครับส่วนด้านข้างนะครับจะมีที่เปิดตรงนี้ เขี่ยถ่านออกได้ครับ แต่จริงๆแล้วเขามีประโยชน์คือว่า ถ้าต้องการให้ไฟแรงนะครับก็เปิดสองข้างเลยเขามีสองข้าง ให้อากาศเข้าเยอะๆไฟก็จะแรงขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิด ต้องการไฟอ่อนก็ปิดลงไปนะฮะไม่ให้อากาศมันเข้าไฟก็จะอ่อนลงแค่นี้นะครับรุ่นนี้ถอดขาได้นะครับนี่ถอดขาได้พอถอดขาก็มาเก็บไว้อย่างนี้เวลาเคลื่อนย้ายนะครับนี่ครับ ส่วนตะแกรงด้านในเนี่ยสามารถถอดล้างทำความสะอาดได้นะครับ ทำความสะอาดได้นะนะครับส่วนเวลา ปิดก็ อย่างนี้นะครับ สังเกตวัสดุที่ทำ บานพับใช้โซ่นะใช้โซ่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะใช้โซ่มอเตอร์ไซค์ด้านหลังเหมือนกันใช้โซ่มอเตอร์ไซค์นะเพื่อว่ามันจะแข็งแรงกว่าบานพับธรรมดานะครับ ความแข็งแรงนะครับอันนี้ งานละเอียดเรียบร้อยเลยนะครับการเชื่อมกันอะไรนี่เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็รับรองไม่มีควันแน่นอนนะไม่รบกวนชาวบ้านนะครับหรือร้านข้างเคียงนะครับที่เจอปัญหาฟ้องร้องกันนะครับเวลาปิ้งไก่ปิ้งอะไรเงี้ยปิ้ง ตูดไก่อะไรพวกนี้นะครับ เวลามีควันเยอะๆเนี่ยคนปิ้งก็สุขภาพก็เสีย ส่วนคนอยู่ข้างๆก็ เสียสุขภาพเหมือนกันก็ฟ้องร้องกันมาเยอะแล้วทางแก้ปัญหานะครับทางนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวเทศกิจจะมาจับหรืออะไรพวกนี้นะครับใช้เตาถ่านปิ้งย่างไร้ควันซึ่งประหยัดถ่านฝากกันถึงครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ก็สนใจโทรเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับที่ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ